สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีพิจิก คนลัคนาราศีพิจิกเนี่ยนะคะ เป็นช่วงเดือนแห่งการ ทำงานนะคะ งานค่อนข้างจะเยอะนะคะ แล้วก็เป็นงานที่ ดี มีงาน มีงานเข้ามาที่ค่อนข้างที่จะดีงานที่ถ้าทำสำเร็จแล้วก็ผลตอบแทนได้ดีด้วยนะคะสำหรับคนที่ทำงานใหม่ๆ คนที่ มีงานอยู่แล้วทำงานอยู่แล้วเนี่ยนะคะ ก็อาจจะติดขัดบ้างมีปัญหาในวงงานบ้างนะคะ แต่อย่างไรก็ดีถ้าคุณแก้ไขปัญหานั้นได้เนี่ยนะคะ งานคุณจะไหลลื่นอย่างดีด้วยนะคะ และก็เป็นจุดที่คุณกำลังโฟกัสเรื่องงานนะคะ อย่างมากในเดือนสิงหาคมเนี่ยนะคะ มันมีอะไรหลายๆอย่างที่จะต้องทำนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเนื้องานนะคะ รวมทั้ง ถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยนะคะ ก็จะมีคนมาช่วยเหลือคุณเยอะอยู่นะคะ มีลูกค้า มี คนเข้ามา ในองค์กรช่วยเหลือคุณอุดหนุนคุณได้มากอยู่นะคะ แต่ว่าปัญหาคุณก็ยังมีนะคะ ยังมีความติดขัดความไม่ไหลลื่นทีเดียวนะคะ เกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ยนะคะ ทีนี้ ถ้าเกี่ยวกับเรื่องเงิน เงินทองเนี่ยนะคะ รายได้เนี่ยค่อนข้างที่จะเข้ามาได้ดีอยู่นะคะ มีโอกาสที่จะ ราบรื่นได้มากขึ้นนะคะ เกี่ยวกับการเงินเนี่ยนะคะ แล้วการเงินของคุณเนี่ยนะคะ ก็จะเหมือนกับว่า มีมีหลากหลายนะคะ มีหลายรูปแบบ นะคะ แล้วก็ มีหลายช่องทางได้ด้วยนะคะ สำหรับคนที่มีรายได้เสริมก็รายได้ค่อนข้างที่จะ ดีขึ้นนะคะ ดีขึ้น ถือว่าโอเคนะคะ แล้วก็ รับผลรับผลที่ดีเนี่ยนะคะ ควรจะรับผลจากทางไกลนะคะ รับผลจากทางไกลจะเป็นรับผลที่ส่งผลส่งผลดีให้กับคุณ ส่งอิทธิพลให้คุณเนี่ยนะคะ เกิดความก้าวหน้า เกิด ช่องทาง มีรายได้รายรับมากขึ้นนะคะ เป็นช่วงที่คุณอาจจะ มีมิตรสหายนะคะ พบมิตรสหาย ใหม่ๆ หรือคุณอาจจะเป็นช่วงที่คุณได้เดินทาง บ่อยนะคะ อาจจะได้ไปเที่ยววัดไป ปฏิบัติธรรมไปไหว้พระสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างนี้ก็ได้นะคะ มีโอกาสได้ไปสูงนะคะ เหมาะกับการทำบุญทำทานเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่ดีจะทำให้จิตใจร่มเย็นนะคะ ปัญหาหรือความติดขัดที่อยู่ในครอบครัวในบ้าน ก็จะมองเห็นได้ชัดและแก้ไขได้นะคะ ส่วนในเรื่อง เอ่อ เรื่องบ้านเรื่องรถเนี่ยนะคะ บางทีอาจจะมีการซ่อมแซมนะคะ อาจจะมีปัญหาติดขัด เกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องรถเนี่ยนะคะ แล้วก็ อาจจะมีการคิดที่จะปรับเปลี่ยนก็ได้นะคะ แต่ตรงจุดนี้ แล้วก็ส่วนด้านอื่นเนี่ยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์เป็นช่วงที่ทุกคนเนี่ยนะคะ มุ่งเน้นเรื่องการทำงานนะคะ และคู่ครองคนรักเนี่ยนะคะ ก็มีโอกาสที่ มีความขัดแย้ง กันด้วยนะคะ แล้วก็กระทบกันเกี่ยวกับเรื่องงาน ยิ่งทำงานด้วยกันเนี่ยนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาได้เหมือนกันนะคะ เกี่ยวกับคนลัคนาราศีพิจิกเนี่ยนะคะ ความไม่ลงรอยในกันเนี่ยนะคะ กับแฟนกับคนรักเนี่ย มันก็อาจจะสัมพันธ์เกี่ยวกับงานได้ด้วยนะคะ ตรงจุดนี้ต้องระวัง แล้วก็อีก ที่สำคัญอีกก็คือคนที่รอคอยความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ มันอาจจะเป็นช่วงที่ มีคนเข้ามาหาเยอะแยะไปหมดเนี่ยนะคะ แต่ว่าคุณก็ยังต้องคอยๆดูก่อนนะคะ ยังไม่สามารถที่จะลงเอยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าบางทีคุณก็จะสับสนยังคิดไม่ออกนะคะ เป็นช่วงที่ต้องใช้เวลาตัดสินใจนะคะ แล้วก็ตัวคุณเองอีกเนี่ยบางทีระยะนี้อาจจะมีความใจร้อน ใจเร็วตัดสินใจอะไรเร็วๆ ทำอะไรก็แบบเร่งรีบแล้วทำให้เกิดปัญหาได้นะคะ อันนี้ต้องระมัดระวังแล้วก็ใช้เวลากับการ ตัดสินใจหน่อย ถ้าอะไรที่สำคัญสำคัญเนี่ยให้คิดรอบคอบให้ละเอียดให้มากหน่อยนะคะ สำหรับคนลัคนาราศีพิจิก นอกนั้นก็ถือว่าโอเค การทำบุญการไหว้พระ ทำบุญกับคนแก่ ทำบุญกับ พระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ยนะคะ แล้วก็ บริจาคทานเยอะๆหน่อยเนี่ยนะคะ ปล่อยชีวิตสัตว์ด้วยก็ดีเนี่ยนะคะ ก็เป็นการหนุนนำให้ ดวงชะตาเราดีขึ้นนั่นเองนะคะ สำหรับคนลัคนาราศีพิจิกก็ต้อง คอยดูอารมณ์ตัวเองนะคะ แล้วก็ทำจิตทำใจให้ปลอดโปร่งให้มากนะคะ แล้วก็จะคิดอะไรออกแก้ไขปัญหาเป็น การงานก็จะได้มีหนทางที่พัฒนาก้าวหน้าไปมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เห็นแต่โดยรวมงานคุณดีนะคะ งานคุณจะได้เยอะด้วย มีโปรเจกต์อะไรเข้ามาหาคุณได้ ถ้าคุณคนที่ไม่ได้ทำงานประจำเนี่ยนะคะ รอคอยเรื่องงานก็มีโอกาสได้ แต่ก็เป็นงานที่ยากอยู่ ไม่ใช่ว่างานที่ง่ายสบายนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้ เป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ในการใช้ชีวิต สำหรับเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ อย่างไรก็ดีเนี่ยนะคะ ในหลังวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมไปเนี่ยนะคะ ดวงชะตาคุณก็ค่อนข้างที่จะดี ค่อนข้างที่จะราบรื่น ลาภผลอะไรก็จะเข้ามาเยอะขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ